ลาบชัยภูมิแต่ว่ามีต้นโพข้างหน้าและข้างหลังเป็นป่า โอ้ยพี่น้องเบิ้งพุ่นนะ อย่าจื้อบาดนี่นี่
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องป้องไปครับสแตกแดกตับมาแล้วครับพี่น้องครับมือนี้เห็นอย่างน้อ
เสียงดวง
ฮะ
เสียงดวง
เสียงดวงไปถึงซาอุ ยกมือสาธุหมดหน้าหมดไร
เสร็จละตัวใดล่ะงวดนี่
หลายตัวอยู่เด้ออกแจมแจมหลายตัวเลย
ฮะ เบื้องมองใดเดี๋ยวนี้
ฮะ
เบื้องมองใด
เอาเขาก็รูปเบิ่งเขาก็ความสัมผัสเด้
บ่
เบิ่งเด้
โอ้เนาะนี่แหละมีคนแนะนำพี่น้องครับมีคนแนะนำร้านแซบร้านนัวบอกว่าร้านนี้นี่ให้ว่าหายากก็ยากให้ว่าหาง่ายก็ง่ายอยู่ในป่า
แม่น
ทางเขาเป็นต้นโพเลย
ทางเขาเป็นต้นโพงในร่มรื่นอีกปิดเป็นป่าไม้
ร่มรื่นเป็นป่าไม้เลยมันน่ะคนบ้านเฮาลาบชัยภูมิเขาบอกว่าตั้งแต่ก่อนเนี่ยร้านนี้นะเป็นรถเข็นธรรมดาแล้วก็เพิ่นสู่ชีวิตเนาะหลายปีต่อมาเพิ่นก็เลื่อนจากรถเข็นธรรมดากลับมาขายเทิงจักรยานจากขายเทิงจักรยานเสร็จเพิ่นก็เลื่อนจากเทิงจักรยานเป็นเพิ่นก็มายางขายพี่น้องเอ๊ะมันสูงขึ้นหรือต่ำลงวะเนี่ย
มอไซค์ จากจักรยานก็มายางขายพอยางขายเสร็จแล้วก็ปั่นไปต่อ
<laughs> บ่แมนเอ้ามื้อนี้ร้านลาบชับภูมิที่จริงน่ะเพิ่นสิเขียนไปใช่ภูมิต้องไปเป็นบ่ใบใหม่ร้านนี้นะอยู่พญาสุเรนมาซั่น
ร้านแบบชับภูมิบ่
ชับภูมิ
ชับ
เป็นร้านที่ว่าบรรยากาศที่ดีแต่ว่าอาหารนี่แซ่บมีแฟนคลับแนะนำมานะครับทางไลฟ์สดก็เห็นเลยว่าเดี๋ยวเบิ่งตัวเต็มสิเป็นไหนพุ่นครับโอ้ต้องย่างขามข้องไม่กินเด้ย่างขามข้องไม่กินพี่น้องเฮาทักทายวางไหนน้อ
เขาถามว่านั่งทำไมตั้งสามคน
ฮะ อีหลีน่ะ
แม่นบ่ เอานับเบิ่งนับเบิ่ง
โอ้ไปอีกแล้วโอ้ไปอีกละบัดนี้
นับเบิ่งนับเบิ่ง
สวัสดีครับ เสนอเจ้าของห้านบัดที่นี่ สวัสดีบัดดีครับสวัสดีครับบัดที่นี่ห้านนี่บรรยากาศโอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องครับโอ้สวัสดีครับอ้ายครับ ไม่ใส่อ้ายเพิ่นแน่สวัสดีครับ อยากให้พี่น้องได้เห็นเนื้อเพิ่นงาม เปิดจะโมงหอดจะโมงครับอ้าย
เปิด8 โมงฮอด3 โมงครึ่งครับ
8 โมงหอด3 โมงครึ่ง
ครับ
บ่าย 3ก็ปิดแล้วเนาะพุ่นน่ะโอ้ยเปิดยามกลางเว้นเนาะเดี๋ยวมองจอดรถขันมานี่จอดทางไหนอ้าย
ครับผม ครับเปิดยามกลางเว็น จอดนี่นะครับจอดข้างหน้าแล้วก็จอดด้านข้างครับ
จอดข้างหน้าก็ได้ ข้างๆก็ได้
ครับ
เอาดังใดคือได้มาเปิดอยู่หมองนี้ครับอ้ายนี่
แต่ก่อนเป็นรถเข็นครับเข็นขายสองคนผัวเมียนี่แหละเข็นขายน้ำถนนเส้นนี้นะครับ
อันนี้เขาเอื้อนถนนยังครับอ้าย
ถนนพญาสุเรนครับ
ถนนพญาสุเรน
ครับ
โอ้หมองนี่เนาะพญาสุเรนเท่าไหร่เป็นซอยอย่างนี้
พญา อันนี้ซอยพญาสุเรน35ครับที่ขายอยู่นี่ครับ
35 ทางเขามีต้นโพมีต้นไม้บรรยากาศตอนแรกเนี่ย
ครับ
เข็นรถเข็นขายกับเมียจักปีแล้วครับตอนนั้น
ตอนนั้นขายอยู่2-3 ปีครับแล้วก็มารถพ่วงมอไซค์อีก
จากรถเข็นกับมารถพ่วง
ครับมารถพ่วงอีกประมาณ2-3 ปีให้กันก็ได้พอดีเขามาซอยนี่เพิ่นเซ้งร้านหมองนี่ก็เลยมาลองเบิ่งมาอย่างเฮาสนุก
อ๋อโอ
สองคน ก็เลยยาวมาจนบัดนี้แหละครับ
้ย นี่แหละ
อยู่พูนต้นนั่น ต้นบักยม
ครับ
ตะกี้อยู่ต้นบักยม
จ้าวันนี้น้ำท่วม
ครับ น้ำท่วมเทศกิจเพิ่นบ่ให้อยู่เพิ่นเลย
น้ำท่วมก็เลยลอยมาพี่
ครับเลยร้อย
เพิ่นเห็นไหม
ครับเพิ่นบ่ให้ขายข้างทาง
นี่แหละพี่น้องชีวิตคนมันเฮาชีวิตคนเฮาต้องทำมาหากินน่ะมันบ่มีอีหยังราบรื่นหรอกมันต้องก้าวจากเล็กน้อยขึ้นมาจากรถเข็นมารถพ่วงมอไซค์มาอยู่หม่องต้นบักยม
ครับต้นบักยม
กลับมาอยู่ใต้ต้นโพหม่องนี้
ครับ
โอ้เป็นโฮมโพโฮมไส้เนาะบรรยากาศดี
ตอนมาอยู่ต้นโพต้นนี้เท่าแขนเนี่ยครับเนี่ย
เข้าไปอยู่ยากบ่ตอนแรกอะ
ที่หมองนี้
มันบ่แม่นวิญญาณสิเข้าไปอยู่ต้นโพมันอาศัยอยู่ใต้ร่มโพ
ตอนแรกเพิ่นก็ว่าตอนแรกอยู่ต้นบักยมเพิ่นก็ว่าเนาะ
ครับ
ตอนแรกมันย้ายมาต้นโพว่าซั่น
เว้ย
ครับ
บ่แม่นพระพรหมบ่แม่นไอ้นี่ไปอยู่จังได๋ต้นใต้ต้นโพ
เนื้อแล้วเป็นตาแซ่บเอ้าไอ้ที่เด็ดเลยขันมานี่ต้องอันไหนบ้านเฮาก้อยลาบต้มบ่
ครับประมาณนี้ละ
เอาชิม
อาหารอีสานเฮา
เนี่ยอันนี้เป็นตาแซ่บได้นี่แม่ข้างหมูบ่นี่ยังก่อนนี่
ครับ ครับคอหมูย่างครับ
ข้างหมูย่อ
ข้อหมูย่างนี่ที่เด็ดได้นี่หุ่นงามๆเลยเอาจัดเลยเอาก้อยอันนี้เอาก้อยเนาะไอ้เนาะก้อยฟัก
ครับ ครับผม
จักบาทเริ่มต้นจักบาท
เริ่มต้น70 บาทครับ
เริ่มต้น70 บาทเนาะอันนี้ หูเลยว่าพี่น้องครับคันเขียงบบจังซี่นี่ ถือว่าของแท้จริงๆอ่ะต้องชิมแก้วตับก่อนเนาะ
ครับ
ต้องจิ้มจุก่อน
เริ่มต้น70 บาทเนาะพี่น้องครับ
ครับ
ผมนี่ตั้งใจว่าที่ผมเห็นรายการแบบนี้คือผมอยากนี่แหละมาให้กำลังใจพี่น้องคนที่เห็นร้านอาหารแบบว่า
ครับ
บ้านเฮาเริ่มต้นจากจุดเล็กๆนี่แหละ
แต่ร
เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้พี่น้องทั้งหลายนะครับ
ถเข็นหมดแล้วตะกี้
ตั้งแต่รถเข็นเนาะไอ้เนาะ
ครับก็ยีเลี้ยวมือเลี้ยวเว้น
ขายตั้งแต่ลูกชายคนหน่อยเรียนอยู่อัน ศูนย์
ตั้งแต่ลูกชายคนน้อยเรียนอยู่ศูนย์
จ้ะตอนนี้เขาเข้ามหาลัยปี2ปี3แล้ว
ครับ
เป็นกำลังใจให้พี่น้องแน่ที่คนบางคนบอกว่าบ่มีแนวเฮ็ดจังซี่แรกๆนี่ยังมือตอนเฮาเข็นรถขายนะอ้ายได้หลายบ่
คือขายได้หลายได้หน่อยก็จะท้อครับเฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สิขึ้นไปเรื่อยๆของมันเองครับ
แม่น มันก็มีมือได้บ่ได้แน่สลับกันไปเนาะอ้ายเนาะมือฝนตกมือฝนบ่ตก
ครับแม่นครับแม่น ครับมีมือได้มือบ่
เอ้า แรกๆมือละจักแสนเอา
โอ้โหจะมาเสียนครับ แกได้หลายวันสองคนก็ว่าเก่งแหละครับตะกี้
แต่มันก็
ตะกี้ครับผมกำลังบ่อยู่ผมบ่หยอกเด้อครับพี่น้อง
เป็นธุรกิจของเจ้าของนะไอ้เนาะ
ครับ
อันนี้คือก้อยขมเนาะ
ครับก้อยขม
ก้อยขมก้อยขมกับต้มขมอันนี้มาร้านชัยภูมิลาบชัยภูมิตรงพญาสุเรนครับ
บ่ถือบ่ถือ
ลาบชัยภูมิ
บ่ใช่ชักพุ่งกับบ่ถือ
อันไหนถือ
ชัยภูมิ
ชัยภูมิ
ครับ
นี่ฮะ นี่ฮะ จากรถเข็นธรรมดาก็มาเป็นรถพ่วง ย้าย 4-5 ที่แล้วในหลายปีไอ้เนาะ
จากรถพ่วงมาเป็นรถไฟบ่
นี่โอ้นี่ใกล้ๆนี่70 บาทไอ้ก้อยขมเนาะ
ครับ
มีไลน์แมนมีอย่างปกติไป
มีครับมีครับมีไลน์แมนมีโรบินฮูดครับมีแก๊ป
สั่งออนไลน์ก็ได้ เอาก้อยต้มเนาะ
ครับ
เอากล้องได้เห็นนะก้อยต้มแล้วก็ตำมีตำบ่ข้าวหมูย่างน้ำ
มีครับมี
อันนี้70 บาทนะครับพี่น้อง
ครับมีตำปลาตำหอยดองตำซั่วโอ้หลายตำอยู่ครับ
ตำปลานี่ของแท้เด้อครับเพราะว่าร้านเพิ่นอยู่ในป่า
ครับ
อีหลีนี่ต้นโพต้นหยังบักข้างหลังนี่จังซี่เลยครับนี่เอาขอชิมกัน
ตาละมอความ
เอ้ยขอข้าวเหนียวได้ด้วยครับเอาต้มมานี่ไอ้ต้ม
ครับ
ลาบชับภูมินะครับคนเฮาจักบาทครับต้มมานี่
70เพื่อกันครับเนื้อนี่คือเมนูเดียวเลยราคาเดียวเลยครับ
ต้มกับ 70 ราคาเดียวเลย
ครับ
นี่แหละครับคนมันเฮาต้องให้กำลังใจกันขอชิมไอ้เพิ่นกันแน่ข้าวเหนียวใช่เอ้ย ข้าวเหนียวจักบาทไอ้เนี่ย
10 บาทครับ
10 บาท ขอชิมมันได้พี่น้องเด้อแก้วขมน้ำเด้อไอ้เด้อ
ครับ
ครับเหรอ
บ่เชื่อดอก
ครับ
แย่บ่เชื่อคนง่าย
300 กว่าแล้วค่ะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวกินข้าวน้ำกัน
มา
หอม
ดีใช่ หอมกับขัว
หอมหัวใหญ่นี่ไหม
พริกกระเทียมครับ
ได้ ไปมาเฮ็ดต้ม
อันนี้ครับไปปรุงไว้ก่อนเนาะ
ตรงพระยาสุเรนนะครับวันนี้มาถ่ายรายการร้านพี่เขาเพราะว่ามีแฟนคลับแนะนำมานี่คือต้มต้องเห็นนะต้องเห็นทางนี้ หัน ร้านแซ่บร้านนวดเจ้าของไปนั่งกินประจำร้านไหนอ่ะ
ต้มเด้อครับ
ให้เฮาไปลองชิมเบิ่งเนาะนี่
อยากให้เราเข้าไปลองชิมอยากเขาเป็นแนะนำให้พี่ให้น้องในหัวจัก
บ่ครับแซ่บบ่ครับ
แซ่บครับได้อยู่เมื่อกี้นี่
มีชิมบ่ครับ
ขออยากชิมไอเด้อเนี่ย
ครับ
อู้มันจะเผ็ดแต่ไอ อันนี้ก็70เนาะ
ครับ
พญาสุเรน25
35
เอ้ย35ครับมาแม่กำลังใจไอ้เพิ่นลาบชัยภูมิแต่ว่ามีต้นโพข้างหน้าและข้างหลังเป็นป่า เขามาเลิก แต่ว่าอยู่ต้นซอยได้เด้
ครับตรงซอยตรงข้ามวินมอเตอร์ไซค์เลยครับ
เอาไออาหารต่อไป <coughs> ต้มได้ก้อยได้เอา
ได้อีกบ่
แม่เราตำให้อยู่
ขอหมูย่างจุเนาะ
ข้อหมูย่างเอา
ครับ
ขอดูชิ้นคอหมูย่างหน่อยต้มขม จังไหนคือได้เริ่มต้นมาขายของแบบลาบก้อยต้มเฮาบ้านเฮาคือบ่ไปเฮ็ดหยังลืมสมมุติจังซี่นะอยากฮู้
เฮ็ดงานแล้วมันพอมีเวลาว่างเนี่ยอย่างนี้ก็ลองสวนกันลองหาอาชีพเสริมนี่เถอะครับ ช่วงวันหยุดวันหยัง
เฮ็ดเลย
ปกติงานประจำก่อนอยู่แล้ว
ครับแต่ก่อน
ครับ
เฮ็ดงานโรงงานอันนี้แหละครับ
นี่ข้อหมูย่างแค่บาทครับ
60 บาทครับข้าวหมูย่าง
60 บาท
เนื้อ70หมู60
ครับราคาเดียวเลยลาบเป็ดก็60ครับ
ผู้ใดมี <coughs> ร้านของหรือว่าร้านประจำเนาะจ้าโจเนาะ
จ้า
กูว่ามึงเบิ่งตำหุงทางพี่แน่หอยดองบ่
จ้า
หอยดองแค่บาทครับเอ้ย
50จ้ะ
50 บาทตำหอยดอง
50
ถ้าปูปลาร้า40
ปูปลาร้า40เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งตำเบิ่งลีลาเด้อ
60
เอาหอยดองโปะอีกเนี่ยเพิ่มเป็นพิเศษนั่นน่ะ นี่
ปลาสงวนตำปลาสงวนนี่
ตำปลาสงวนโอ้ยพี่น้องเบิ้งคุณนะ อย่าจื้อบาทนี่คันพิเศษใส่หอยสิเพิ่มจากบาทด้วย
จ้ะ70 บาท
70 บาท มานี่ร้านนี้อยู่ในป่าบรรยากาศในป่าเลยเพิ่นมีหน่อไม้แขวนไว้อันนี้หน่อไม้อันนี้ก็ขายบ่ครับอ้าย
ขายครับ
จ้ะหน่อไม้มันจะบ้านเฮาคนละจ้ะ
บ่เจ้าบ้านนี่
60 บาทครับ
เผาไว้บ่ถึงใดนี่
ครับผู้เฒ่าอยู่บ้านเพิ่นไปหาเทิงภูมาแกมาเผามาหนึ่งไว้
โอ้คนเฒ่าคนแก่เพิ่นเอามาจากเทิงภูแล้วมาเผาไว้
รับมาขายให้เพิ่นนะครับ
หน่อไม้ดองจากชัยภูมิ
อัน
ไม้ดองอัดขวด
อันนั้นเป็นขวดครับ
เปรี้ยวมากเลยไม่มี
บ่อันนี้จักบาทก็อันนี้
60 บาทครับ
60 บาท
อันนี้3ขวดร้อยนี่หมูนี่
อ๋อหน่อไม้ส้มก็มี
ครับอันนี้เฮ็ดเองคือกันผู้เฒ่าเฮ็ดอยู่บ้านก็รับมาขายให้เพิ่นนะครับ
โอ้พี่น้องนี่ขอโทษเด้อนี่ไอ้หน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มคือหน่อไม้เปรี้ยวหรือว่า
หน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดอง
จ้ะ
30 บาทที่ไอ้คนนี้
ครับ3ขวดร้อยขวดละ35 บาทครับ
โอ้ขวด3 บาท3ขวดร้อยโอ้จากชาวบ้านชาวช่องเลยอันนี้
ผู้เฒ่าเฮ็ดอยู่บ้านก็เอามาขายให้เพิ่นนี่สิครับ
นี่แคบแมว
แคบหมู
แคบหมูอันนี้ร่องบ่ละเอาหนุนไอ้เพิ่นบ่กินข้าวตำหุงบ่โจมันอันนี้มันสมบ่เอ้ยหรือว่ากินแบบบ้านเฮาเลย
เอาไปต้มจักหน่อย
ขมๆจังหน่อยไปแกงได้เลย
ครับ
ต้มจักหน่อยก็แกงได้เลยจ้ะ
เอาใส่จานในสักอันนะครับมาลองชิมกับก้อยดูบ่เข้าดอกไว้
เอานี่ให้เขา
เข้ากัน
บอกเลยเดี๋ยวเอานี่ให้ไปครับอันนี้ต้มแล้วอันนั้นมันต้มอีก
อ๋อเดี๋ยวเพื่อพี่น้องมาทางจ่องนะผมมา นี่ พาพี่น้องมาดูชีวิตประจำวันของสะแตกแดกตับนะครับขออนุญาตชิมอันนี้คนละจูนะ
ครับ
750แล้ว
ใส่มือนะ ตัวจัดการมาตำหอยไหมพี่น้องอย่าว่ากันเด้อใส่ สีเลย เนาะ ว้าวได้ไหมล่ะแซ่บป่ะ ก้อยดูคือให้ว่าบรรยากาศบ้านเฮาเลย
มันได้
นะครับ
ความร่มรื่นมันมี
เพื่อพี่น้องกินแล้วขอเลขน้ำต้นโพเพิ่นนี่ก็ได้เนี่ยหันไปเบิ่งให้เพิ่นเนี่ยต้นโพน่ะ
เอาได้กลับมาอีกเนาะเฮาก็บ่แน่เด้เดี๋ยวเฮาถือเลขสิบ่ได้มาอุดหนุนเพิ่นอีก
ได้เห็นตัวใดบ้างฮะเนี่ยเห็นตัวใด
27
27
มี2ตัว
มี2ตัวกับหยัง
ก็27เด้
27กับหยังอ่ะ
มันมี2ตัว7มันมี2ตัวไหม
77
27
7ตัวนึงก็อีก7ตัวนึง
7อีกตัวนึงก็อีกตัวนึง
เป็น7 27
แมน
จะเป็น77
27ยังเอา
คนกับมาเริ่มมาเลยพี่น้องเห็นป่ะ ลาบชัยภูมิพระยาสุเรน35
สิมายาโจสิเปิดตำหนักอยู่เด้ออาจารย์ขาวปากดำ ชิมอีกตัวนึง
โอ้แซ่บตัวนี้น้องไม้ไหมผสมมันเท่าเลยกันต้มแซ่บก็เป็นน้องไม้หวานไปเลย
กินกับแจ่วกินกับ
เนี่ยแซ่บแซ่บแซ่บโอ้เราซื้อกลับไปน้ำเด้อ น้ำจิ้มเพิ่นก็เป็นน้ำจิ้ม น้ำมะขาม เนี่ย แต่จริงๆเลยเวลาเขามาทายแบบนี้ครับพี่น้องกินหลายครั้งก็บ่ได้เพราะว่าเฮานี่จะต้องไปทายอีก3หม่องฝากไว้ผู้ใด ไปกินอาหารอีสานนะครับบรรยากาศบ้านๆเป็นป่าเลยข้างหลังเนี่ยครับแล้วกลางขามมีร้านขายต้นไม้เนาะไอ้เนาะ บรรยากาศบ้านเฮาพระยาสุเรน35ร้านลาบชับภูมิจริงๆเพิ่นเขียนชัยภูมิแหละแต่ว่าเพิ่นเอาใบไม้แทนเป็นเทคนิคของน้องของลูกเพิ่น
เป็นชับ เป็นชับเป็นชับพุ่ม
แนะนำพี่น้องเฮาแหน่อ้ายมานิดนึง อุดหนุนคนบ้านเดียวกันนี่แหละ ฝากพี่ฝากน้องเฮา คนทำมาหากินต้องช่วยอุดหนุนกันช่วยดูแลกันนะครับ
ครับผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็ฝากกันด้วยครับร้านลาบชัยภูมินะครับ
ลาบเป็ดกระแซบมั้
ครับ
เปิดจะม่วงจะม่วงไอ้บอกกันไป
เปิด8 โมงเช้าฮอด3 โมงครึ่งครับโทรมาถามก่อนก็ได้ให้เที่ยหยุดไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานตามต่างจังหวัดครับ
อ๋อเฮ็ดบุญให้ทานต่างจังหวัดเนาะ
แต่ว่าถ้าบ่สะดวกมากไปสั่งไปกินอยู่บ้านก็ได้มีเดลิเวอรี่
ครับ ครับมีเดลิเวอรี่นะครับ
สั่งไปเฮ็ดอยู่บ้านได้บ่
หมดได้แล้ว
ฝากกำลังใจให้พี่น้องแน่เพราะหลายๆคนที่เศรษฐกิจบ่ดีบ่มีงานเฮ็ดจังซี่นะช่วงนี้
อย่าท้อครับกับชีวิตสู้ไปเฮาแค่ว่าอย่าท้อก็พอเฮ็ดไปเฮ็ดมาลองเบิ่งอันใดผิดอันใดถูกเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองแหละครับ อย่าท้อถอยกับชีวิต
เนี่ยคือจากอายสู่มาจากปีแล้วครับ
ประมาณ13 ปีแล้วครับแต่ขายอยู่
ตั้งแต่รถเข็นไหม
โอ้ถ้ารถเข็นเกือบ20คนแล้วครับ
20 ปีแล้ว
ครับ20 ปีแล้วครับแต่รถเข็นตา
ตั้งแต่รถเข็นในแรกอ่ะ
ครับแต่ทางสวนเล่นอยู่คนแล้วแรกๆนี่20 ปีได้ครับ
แถวๆนี่บ่ไอ้ปาด
เมื่อกี้เป็นทางสวนเลนแถวนี้รถเมล์บ่ค่อยมีดอก
กระย่างแบบกระย่างยึดอาชีพนี้อยู่มาพอมันพออยู่พอกินส่งลูกเรียนหนังสือมาครับไอ้แบบ
ครับ ครับ ครับครับมันก็พออยู่ได้นะครับพอส่งลูกเรียนจบแล้วครับผู้หนึ่งเหลือผู้หนึ่ง คนที่สองเรียนอยู่ราชมงคล
อ
คนแรกจบราชมงคล
ยู่ชัยภูมิบ้านใดอำเภอใดตำบลใดเนาะไอ้
บ้านห้วยแย่ตำบลห้วยแย่อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับ
บ้านหัวแย่
บ้านห้วยแย่
โอ
ครับ
รู้จักบ่บ้านห้วยแย่
้น้อง ก็หูจักนะเพิ่นบอกมึงหั่นเนี่ย น้องโบราเหว
ครับแถวทุ่งดอกกระเจียวน่ะ
ดอกกระเจียวเนาะ
ครับใกล้ๆนะครับ
เอาให้อายอยู่ดีไม่แห้งนะพี่น้องนี่ครับฝากเป็นกำลังใจเพิ่นสู่มา20 กว่าปีเด้ตั้งแต่รถเข็นน่ะจนมื้อนี้เพิ่นก็มาเป็นร้านเพิ่งที่มันเฮ็ดแบบนี้แหละ
ครับ
ก็ยังภูมิใจในความเป็นอาชีพคนขายลาบผักก้อยเฮาอยู่เนาะไอ้เนาะ
ครับผม
อย่าลืมนะครับร้านลาบชัยภูมิแล้วก็ฝากพี่น้องนำภาพยนตร์ล่าสุดของพี่อิทครับจะเข้า โรงภาพยนตร์เร็วๆนี้เลย เกี่ยวกับเรื่องเล่าวผีน้อยคนมันเฮาไปทำมาหากินนี่แหละบางมุมบางอย่างเนี่ยคนบ่ฮู้ว่า
มันเป็นจังได
มันเป็นยังไงเอากับมิตรการเว้าคนถูกจับก็มีคนเข้าไปบ่ได้ก็มีก็มาโทษผีน้อยแน่หรือว่าผีน้อยจริงๆแล้วเป็นยังไงบ่ได้บอกเว้ามุมใดมุมนึงว่าดีหรือบ่ดีเฮาเป็นการตีแผ่ชีวิตหลายๆอัน
พี่น้องไปเบิ่งเอง
ให้พี่น้องไปเบิ่งเองเร็วๆนี้ เนาะเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณอ้ายหลายๆครับสวัสดีคร
ครัับสวัสดีครับขอบคุณคัรับ
บขอบคุณหลายๆคร บ